นิทานเรื่องนางคำกับข่าวลือเรื่องผีปอบ ในหมู่บ้านเงียบสงบกลางป่า มีหญิงสาวนางหนึ่งชื่อว่านางคำ อาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมไม้หลังเล็กๆที่ปลายหมู่บ้าน นางคำกำลังนั่งตำพริกอยู่หน้าบ้าน ล้อมรอบด้วยต้นไม้และผักสวนครัว นางคำชอบกินอาหารดิบเป็นชีวิตจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นลาบดิบ ตับดิบ หรือเนื้อดิบ จนเป็นที่เอะใจของคนในหมู่บ้าน เมื่อเด็กคนหนึ่งแอบเห็นนางคำกินของดิบตอนกลางคืน ก็รีบวิ่งกลับไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง และข่าวลือเรื่องปอบก็เริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มกลัวนางคำ บ้างก็ไม่กล้าเดินผ่านหน้าบ้าน บ้างก็พูดกันว่าจะไปนิมนต์พระมาปราบปอบ วันหนึ่งหลวงพ่อที่อยู่วัดใกล้หมู่บ้านเดินทางมาเยี่ยมนางคำ และได้พูดคุยกับชาวบ้านจนทุกคนเข้าใจความจริงว่านางคำเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบกินของดิบ ไม่ใช่ปอบอย่างที่เข้าใจกัน หลังจากเข้าใจความจริง ชาวบ้านก็รู้สึกผิด และพากันมาขอโทษนางคำ จากนั้นทุกคนก็กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง คติสอนใจเรื่องนี้คือ อย่าตัดสินใครจากแค่สิ่งที่เห็นหรือได้ยิน เพราะความจริงอาจไม่ใช่อย่างที่คิด